เมื่อมาถึงแยกวังตาผินนะครับให้เลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้า นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ท ตรงนี้จุดสังเกตนะครับ ด้านขวามือจะเป็นทางเข้าของนิคม จี เค Land เมื่อท่านมาถึงนิคม จี เค Land นะครับ ให้ชิดขวาไว้ทันที จะมีซอยเล็กๆทางด้านขวามือ ซึ่ง จะไม่มีเครื่องหมายจราจร ใดๆบอกนะครับว่าเส้นนี้จะไปทะลุ กับ ซอยสิบ ของนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ทนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมมาอยู่นะครับถนนเส้นนี้เป็นถนนดิน ซึ่งเคยเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า ขับลำบากมากนะครับมีหลุมบ่อเยอะแยะมากมาย แต่พอช่วงหลังเนี่ย สายนี้ได้เปลี่ยนเป็นถนน ยางมะตอย ซึ่งก็ขับสะดวกขึ้นแล้วก็ หลายคนก็ใช้ เส้นทางสายนี้เป็นทางลัด ที่จะมาทำงานถ้ามาจากปลวกแดงนะครับก็มาเข้า ผ่านทาง แยกวังตาผิน แล้วพอเลยนิคมอุตสาหกรรม จี เค Land ก็เลี้ยวขวาก็เข้ามา ถนนอาจจะแคบนิดหนึ่งแต่ขับสบายครับ หลุม มีบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ก็รับได้ จะสามารถลดเวลา มาทำงานหรือว่าเวลากลับบ้านหรือสำหรับใครที่จะมาติดต่องานมาสมัครงานมาสัมภาษณ์งานนะครับ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์ ตอนนี้ผม ขับนะครับเวลา เจ็ดโมงตรง จะเห็นว่า รถยังน้อยมากนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองนาทีก็มาถึง ซอยสิบพอดีครับ ตรงนี้ถ้าท่านจะกลับไปถนนใหญ่นะครับ ท่านจะต้องไปยูเทิร์นกลับมา ครับผมยูเทิร์นกลับมาแล้วครับ ถนนด้านหน้าที่เห็นนะครับก็คือ ถนนหลักของ นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ท